ปุ๋ยจากสวนสัตว์โคราชจ้ะ นี่ ดินปุ๋ย ซื้อมา ถุงละสิบบาทเองจ้ะ มีวางขายหน้าสวนสัตว์เนาะ นี่มีเบอร์โทรให้พร้อมจ้ะใครจะซื้อมาเลยเด้อจ้ะอยู่หน้าสวนสัตว์ ส่วนผสมเขาก็ใส่ ขี้สัตว์จากในสวนสัตว์เลยจ้ะเนาะขี้แรดขี้ช้างขี้กวางอะไรเขามาผสมกัน นี่ไงนี่ มูลแรดมูลช้างมูลกวาง มีแกบดำ แกบดิบแล้วก็มี ปุ๋ยมะพร้าวด้วยเนาะ ถุงละสิบบาทห้ากิโลจ้ะ อย่างดีเลยเนาะ เดี๋ยวพาไปดูหน้าสวนสัตว์นิดนึงจ้ะ มาซื้อปุ๋ยกันจ้ะปุ๋ยเคียวแรด <laughs> แรดที่สวนสัตว์โคราชจ้ะเนาะ ถุงละสิบบาทเองจ้ะ นี่เขามีน้ำ น้ำอะไรเดี๋ยวน้ำมูลไส้เดือนจ้ะน้ำมูลไส้เดือนร้อยเปอร์เซ็นต์ มาหมดนะเนาะ ยี่สิบห้าบาทขายขวดละยี่สิบห้าบาทขวดใหญ่เท่าไรดูน่ะเนาะป้ายมันเสียแล้วเนาะป้ายมันสีสีซีด ป้ายสีซีด โอ้ยดอกคริสต์มาสสวยจังเลยต้นคริสต์มาสไม่ใช่ดอกเนาะต้นเนาะ ต้นดอกต้น สวยเนาะ โอ้อันลูกชายไปถามก่อนว่าจ่ายเงินกับใคร <laughs> นี่ถุงละสิบบาทออกนี่ไงเขามีเบอร์โทรอยู่ ป๊อปไปเดินไปถามข้างใน อยู่หน้าสวนสัตว์เนี่ยจ้ะเขามาวางขายข้างหน้าสวนสัตว์ ขี้เล็ดขี้สัตว์พวกเศษอาหารอะไรนี่แหละเขาเอามา เขาเอามาทำขายเนาะ เดี๋ยวพาเดินไปดูต้นไม้ตรงนู้นหน่อยหนึ่งจ้ะ ต้นดอกไม้ <laughs> เอาป๊อปไปเดินทั่วเถอะเขามีเบอร์โทรศัพท์ <laughs> ทางเขาสวนสัตว์ โอ้เขาไม่เอาออกจากถุงต้นคริสต์มาส เนาะ เขามีสองสีเนี่ย สวยเนาะ สวยแท้ โอ้ข้างในหนุนเหมือนด่างแถะต้นด่างหรอวะเนาะ เขามีเบอร์โทรอยู่ เขา ป๊อบเขาใส่ถุงวางเขาไม่ออกจากถุง
เวลาเขาก็ทิ้งไปเลย
เออถึงเวลาก็เก็บง่ายแท้
อาจะเอากี่ถุง
ถุงใหญ่เท่าไหร่
แต่ว่าคุณเอาไปแค่หรอ
มันมีมันมีแบบนั้น
อ๋อถุงเล็กไปไม่ได้เอาถุงไม่ได้
เออเดี๋ยวไปดู โอเคจ้ะ
เอาไปได้แบกถุงให้ยกไม่ได้
ไป ไปเดี๋ยวไปซื้อปุ๋ยกัน สวยสวย น้ำตก ไปซื้อปุ๋ยกัน